วัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ผมมี deck Forest มาแนะนำกันนะครับ ซึ่งเป็น deck ที่เก่งจนถึง Pro ก็เอาไปแข่ง Pro League เหมือนกันนะครับ ต้องว่าตอนแรก deck มันดูเหมือนว่า เอ๊ะมันฮาหรือเปล่า ก็คือ deck มันคือเขียวโลนนะครับ เขียว tempo ที่ใส่ตัวของโลน ทำไมเราเรียกโลนว่ามันชื่ออะไรผมลืมไปแล้วเอาใส่มาเจอรี่นะครับ <laughs> โอเคมันชื่อนี้นะครับ ก็ deck นี้จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Beyond เนี่ยสามารถไปเติมมาได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ID ราคาประหยัดปลอดภัย 100%สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน LINE แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกกันมาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็นี่ อันนี้เป็นเขียว tempo นะครับ ที่ใส่มาเจล่าเบนนะครับ Great Manifest จริงๆ เรียกง่ายๆ น่าจะเป็น ถ้าแบบง่ายสุดก็ Omen of One นี่หรอหรือเรียกง่ายๆสุดก็โลน จบ อันนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ เรียกว่าโลนผมเรียกโลนแล้วกันนะ ถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับ ก็ deck นี้เนี่ย มันคือเขียว tempo ที่เหมือนตอนซองที่แล้วเลยนะ เผื่อใครเล่นเขียว tempo ซองที่แล้วมา ก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับ มันเล่นด้วยการ tempo ต้นเกมที่แน่นมากๆของเอลฟ์เนาะ ของเอลฟ์ของ Forest นะครับ คือต้องบอกว่า Forest เนี่ยมันมีต้นเกมที่ดีมากๆเลยอย่างตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็มี buff ต่อ มีตัวนี้ 2-2 ได้ลูก 1-1 มา trade ต่อ นะครับ รวมถึงมีซินเทียตัวนี้อีกที่แบบเรียก fairy มา evo แล้ว buff fairy อีก มันมีต้นเกมที่ค่อนข้างดี trade board เก่ง แล้วก็ทำ damage ได้ง่ายนะครับ คือมันต้องมีคำถามแน่ๆนะครับ ผมขอตอบไปก่อนเลยคำถามที่ว่า ถ้า deck นี้ใส่โลนได้แล้วทำไม deck อื่นถึงไม่เล่นกันบ้าง ทำไม Abyss โลนที่เห็นตอนแบบวันแรกๆมีคนทำทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ ทำไมมังกรโลนถึงไม่ได้เก่งเท่า deck นี้ทั้งที่ deck นี้ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มี ramp ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ deck เนี้ยมันดีตรงที่ว่าต้นเกมอ่ะมันได้บุก ต้นเกมเป็นคนตั้งคือ deck นี้เป็นต้นเกมเป็นคนตั้งโจทย์ ส่วน Abyss กับมังกรเนี่ยต้นเกมเป็นคนตอบคำถามนะครับ เป็นคนคอยตอบโจทย์อีกฝั่ง อีกฝั่งลงอะไรมาก็คือ เราต้องคอยตอบถ้าเราไม่มีตอบเราเสียเลือด เพราะงั้น deck มันเลยไม่ได้น่าเล่นโลนเท่า deck นี้นะครับ deck นี้ต้นเกมก็คือเราลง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 จนอีกฝั่งต้องแบบคอยตอบเราถ้าอีกฝั่งตอบไม่ได้อีกฝั่งโดนตีหน้า บางทีอีกฝั่งโดนตีหน้าจาก tempo ของเราก็ตายแล้ว แต่ว่า อ่ะ deck นี้มีข้อเสียนะครับ จะบอกว่าข้อเสียไหมต้องบอกว่าไม่ใช่ข้อเสียละกันผมพูดผิด มันคือจุดอ่อนละกันอ่ะเรียกว่าจุดอ่อน จุดอ่อนของ deck นี้คือถ้าประมาณ turn 6ถึง turn 7คุณยังปิดไม่ได้ และ โลนไม่ขึ้นก็คือแพ้เลย deck มันของจะหมดช่วงประมาณแบบ turn 6 turn 7นะครับ แต่ว่า key หลักของ deck เนี้ยมันไม่ใช่การที่ว่าแบบ turn 4มาลงโล้นโวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเผื่อใครจะเข้าใจว่ามันเล่นแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แบบว่าแบบเก็บยังไงเก็บมือยังไงไม่สนแบบ turn 1ลง1 2 3 4 4แบบโล้น4โล้น4โล้นไม่ใช่นะ deck เนี้ยคือต้นเกมคุณบุกไปก่อนเลย คุณบุกไปให้หมดมืออ่ะมีอะไรคุณใส่ไปให้หมดเลย คุณเรียกของมาอีกฝั่งให้ได้เยอะที่สุด ให้อีกฝั่งต้องมาเสียการ์ดเคลียร์คุณเยอะที่สุด ให้อีกฝั่งเสีย heal กับคุณเยอะที่สุด ถ้าเขามีไม่ครบ เขามีไม่พอ เขาแพ้เราได้เลย จาก deck เราตรงนี้ไม่รวมโล้นนะครับ แต่ถ้าเขามีของทุกอย่างตอบโจทย์เราได้แล้วมือเราหมดและเราไม่มีอะไรเหลือละ ก็เล่นโล้นไป เล่นโล้นโว แล้วก็เล่น deck ของโล้นต่อนะครับ ซึ่งบางเกมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้โล้นแบบจนถึงขั้นจั่วจน deck หมดก็ยังชนะได้นะครับ เพราะว่าบางเกมเราต้นเกมเราซัดเข้าไปหนักมากแบบซัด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 เลือดเขาเหลือแบบเหลือ6เหลือ5เราโล้นมาแล้วก็เจอของเจอ damage จากโล้นมาเล่นต่อ ก็สามารถทำให้เราชนะได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเจอบาง deck ที่เขายื้อเก่งๆ อย่างเช่น Abyss อย่างเงี้ยก็จะยื้อกันนานหน่อยบางทียื้อจนหมด deck นะครับ ก็ส่วนด้าน mulligan ก็ mulligan เนี่ยผมมองว่าผมเก็บโล้นทุกกรณีนะครับ เพราะอย่างที่บอกก็คือ deck นี้ ถ้า turn 6ถึง turn 7คุณยังจบไม่ลง คุณต้องการโล้นเท่านั้นแล้ว ไม่งั้นคุณก็คือรอแพ้เลยนะครับ เพราะงั้นผมจะเก็บเนี่ยโล้นทุกกรณีเลยทุก matchup ถ้ามันขึ้นมือมาก็คือเก็บนะครับ แล้วก็พวกมอน drop ต้นอย่าง Good Fairy of the Pond ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Fairy Tamer Fairy Fencer แล้วก็ลุงโล้นหัวไข่ก็เก็บนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเก็บประมาณนี้ ยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณมีมือเปิดที่มี Fairy เยอะ เช่นมี Fairy Tamer มี Fairy Fencer ผมจะเก็บเฟด้วยเพื่อเอามา buff board ให้มันเก่งๆนะครับ ก็จะเก็บประมาณนี้แหละมือเนาะ ก็มีโล้นแล้วก็พวกตัว drop 1ตรงนี้ drop 1 drop 2ตรงนี้นะครับ รวมถึงลุงหัวไข่ ผมเรียกว่าลุงหัวไข่แล้วกันนะ หัวลุงเขาเหมือนไข่ดีอะ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาบอกไว้ก่อน deck มันไม่ใช่ deck meme นะ deck มันเก่งจนโปรเอาไปแข่งนะครับ เรียกว่าเก่งจริง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้น tier 1นะ ในมุมมองผมนะ น่าจะประมาณแบบ 1.5 1 ปลายๆเกือบ 2 น่าจะประมาณนั้นนะครับในตอนนี้ ก็ผมมี gameplay เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันต่อนะครับ เกมนี้เจอกับ Portal นะ
羽の満ちるち、妖精鏡。
เนี่ยก็ตามที่ผมบอกนะครับ
あなたとの対話を希望する。
ก็คือผมเก็บโล้นเลย เก็บเลยเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือโล้นนะครับ ไม่งั้นของเราหมด Turn 2มี Fencer มาลง Fencer ไปเลยครับ
こっちになって。私、
เขามีอูดี้นะ
あなたの先輩です。
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็น deck บุกนะครับ เราไม่ใช่ deck อย่างที่เป็นด้วงนะ เพราะงั้นตีหน้าได้ตี เราจะไม่เอา 2-2 ไป trade 3-3 เราเอา fairy ไป trade ด้วยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ damage พยายามแอบทำ damage เข้าหน้าอีกฝั่งให้ได้เยอะๆ แล้วเราจะเล่นง่ายนะ อย่างนี้ผมก็เฟ buff ไปเลย แล้วก็แน่นอนว่าผม trade ตัว heal นะ
試練は続く。
เพราะว่า turn หน้าเนี่ยเขาจะ evo ได้แล้ว ถ้าผมเหลือ บอร์ดตัว heal ให้เขาเมื่อกี้ก็จะโวมา heal ได้
演算。
เพราะงั้นผมยอมเหลือ3ผมยอมเหลือ3 damage ตรงนี้ดีกว่านะ แล้วก็ trade ตัว heal ทิ้งไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเคลียร์บอร์ดเราไม่หมดแล้วเขาโดนอีก4ผม1ไว้ก่อน แล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็ fairy trade
成長したいな。
แล้วก็โวตีหน้าด้วยนะ
完了しましょう。
เขาเหลือ10แล้วเห็นปะคือ deck เนี้ยมันแรงนะ
テンポを上げる。
มันแรงมันเร็วนะครับ แค่ว่าพอแลกกันแหละ เพราะว่ามันแรงมันไว มันก็เลยมีของหมดง่าย เพราะว่ามันใช้ของจากมือเยอะมาก
防御を推奨する。
ด้วยความที่มันเป็น deck Forest แหละเนาะ มันจะใช้พวก fairy ใช้อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มือก็จะหมดไวหน่อย อ่ะ อย่างเงี้ยผมไปละ ไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมยังไม่โวโลนเห็นไหม เพราะว่าผมมาถือไว้อีกตัวหนึ่งแล้วก็บนมือผมมามีด้วงอยู่ มีด้วงมี area รอทำ damage เติมได้อยู่นะครับ แล้ว turn นี้เราโวตัวนี้ไปเราได้ damage เพิ่มด้วยนะ คือจากสภาพตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเขามีไข่แค่ใบเดียว เพราะงั้นเขา heal ต่อ turn อ่ะค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เขาเคลียร์บอร์ดเราได้ไม่หมดตลอดเลย เพราะงั้นมันหมายความว่าเขาแก้ตรงนี้ยากผมก็ซัดต่อเลยนะ area นะครับ
森の子をなせ。自然の叫びを知りなさい。
แล้วก็ trade 2ตัว แล้วก็เอา area trade นะครับ แค่นี้เขาใกล้ตายละ เหลือ5ละ โดยที่เราจะไม่ต้องเล่นโลนนะ แต่ว่าอันนี้ turn 7ละ สังเกตดูว่านี่ turn 7แล้วคือของเราอ่ะมันจะหมด มันจะหมดมือละ
テンポを上げる。まだ足りない。射撃軌道演算。
แล้วเขาโวมาด้วยนะครับ ซุปโวมา trade เลย เนี่ยเขาฮิวกลับเป็น7ส่วนเราก็คือมือหมดละแต่ว่า top deck ไททาเนียมาพอดีนะครับ เพราะงั้นก็พอที่จะไปต่อกันได้ ก็เบลเคลียร์ไปเลยนะครับ ตั้งบอร์ด turn นี้มัน one off นะ เมื่อกี้มัน one off นะครับ เพราะว่าผมลงเบลแล้วผมลงด้วงอีกตัวไม่ได้ มันจะขาด1เพราะงั้นก็ตั้งบอร์ดจากเบลไป แล้วก็รอเล่นโลนละ ยกเว้นว่า turn หน้าจั่วอะไรมาได้เพิ่มนะครับแต่เขาก็เคลียร์บวก heal ต่อ
まだ足りない。
อ่ะมา2ตัวให้เลยไง ทีนี้ก็คือถึงเวลานะครับ <laughs> ทีนี้ถึงเวลาแล้วผมใช้ใบนี้ก่อนเพื่อบวก1 damage ให้ด้วงนะครับ จริงๆมันค่าเท่าแหละ
歓迎しましょう。
เพราะว่าถ้าเราซุปโวโลนตีก็ได้1 damage เหมือนกัน อ่ะ ก็เล่นการ์ด deck โลนละนะครับ
テンポを上げる。
เนี่ยแต่เขาก็เหลือ4เหลือ5ประมาณนี้ก็ เราก็ขอเติม damage อีกหน่อยนึง ขอโล้นจั่ว damage มาให้นะครับ
とっておきだよ。まだ
เรามีไข่เพิ่มละ3ใบละ
まだ足りない。
แต่ด้วยความที่ผมมี area ผมจะได้1 damage ฟรีเรื่อยๆนะครับ
塵も残さず奪うから。
แล้วก็ใบนี้มันได้ loot ด้วยก็เลยเล่นไปเลยเอา loot
満ちて欲す。
แล้วก็ใบนี้ก็ได้ loot เหมือนกันเอาไปยิงหน้านะครับ
正しき死座は眠りか。
จั่วต่อ ยังไม่มีใบที่เป็น damage ให้เราได้นะ แต่ว่ามีศิลาอยู่
テンポを上げる。
เขาทำ1 damage ใส่หน้าต่อ เขาโอดินต่อ แล้วเขาต้อง trade แล้วเขาเคลียร์บอร์ดตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็ชนะไปเลย
這いうずくまるのよ、世界と共に。
เนี่ยเราขอแค่แบบมี damage เติมมาได้จริงๆอันนี้แบบเราชนะจาก damage ที่มันได้จาก area ด้วยนะ มัน4 damage พอดีเพราะเคลียร์ไม่หมดนะครับ เกมต่อไปเจอ Heaven นะ คือ deck เนี้ยถ้าเจอ deck ที่ต้นเกมไม่ค่อยแรงอ่ะอย่าง Heaven เนี่ยก็จะสู้ได้ดีเหมือนกันนะครับ คือ Heaven เนี่ยต้นเกมเขากันไม่ค่อยเก่ง ส่วน deck เขาช้ามาก
羽の道
พอเขาช้ามากเนี่ยเขาโดนโลนเราได้ อย่างเงี้ยผมเก็บโลนเลย
変でしょ。
เก็บโลนเก็บ drop 1เก็บ drop 2นะครับ แล้วก็พอมือมันมีต้นเกมเยอะเนี่ยผมก็เก็บซินเทียด้วย เพราะว่าอันนี้ได้ fairy อันนี้ก็ได้ fairy เหมือนกันนะครับ
水遊びは得意なの。
ก็เลยเก็บซินเทียไปได้เลย เพื่อเอามารอ buff damage ได้ ลง 04 มา เราก็มีเฟนเซอร์ไปต่อ
天地は干上がり、
เขาลงกินาลิสมาลบ
またいたずらしたの？
ก็ลง1ไปนะครับ แล้วก็กดบวก1ลงเมไปยิงด้วย ตั้งบอร์ดรอละ
試練は続くわ。
เขามี Blinding Light นะ
また遊ぼう。
ขอตั้งบอร์ดไปก่อนเลยครับ turn นี้
何して遊ぶ？
เพราะว่าเรามีซินเทียรอ buff อยู่นะ
こっちになって。
แล้วก็ตั้งคำถามให้เขาต่อว่าเขามีการ์ดเคลียร์ต่อจากนี้ไหม เขามีมาวิน
潰しちゃおうね。
何して遊ぶ？森の騎士の名にかけて。
ก็ไปต่อเลยเคนเทีย
歓迎します。
แล้วก็ตั้งคำถามต่อมีเคลียร์ไหม
させはしません。
มีเซเลฟ่ามีไบเด้งไลท์อีกใบไหม มีก็จ่ายมา ถึงจังหวะนี้ก็คือโลนต้องไปละ ต้องทำงานละนะครับ
何して遊ぶ？もっと成長したいな。
命。
เพราะว่ามือเราหมดละ ของ damage อะไรเราไม่มีเลยนะครับตอนนี้
もっと人に
เขาลงคอนกิเจนมากินตัวหนึ่งแล้วก็เอามาวินยิง
姫様こそ反則だ。
ใบนี้ดีมากนะครับ
愛絶正しき死座は眠りかり。
แล้วเราก็ฮิวด้วย เขามีกิมเนียต่อ อันนี้คือเคสเขาเยอะแล้วนะ
正しき
เขามี5เคสแล้วนะ
お客様です。
เกมนี้ เรียกว่าเป็นมือที่ค่อนข้างดีมากๆของเขาเลย คือมีมาวิน มีเคส มีเคลียร์ต้นเกมเราได้นะครับ ยิงไป แล้วเล่น drop 5ไป rush นะครับ
欲望より婚友へ至る。
แล้วก็ซุปโบด้วยผมตั้งบอร์ดสวนเลย
欲望より婚友へ。
แล้วก็เล่นใบนี้ต่อนะครับ
チリカハイカ。
ได้โจหนึ่งใบ แล้วก็ไปกันต่อ
ご一緒。
เขาโจรมา
なかれ。
คือนี่มือเขาดีมากเนี่ย แล้วแบบเขากดดันเราเรื่อยๆนะ ผมเอาตัวนี้ลบไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันเป็นวอร์ด แล้วก็ยิง
欺きを払いなさい。
แล้วก็ใบนี้ได้จั่วนะครับ ได้จั่วใบหนึ่ง
ここは退
ก็ตอนนี้ก็คือพยายามแบบตั้งบอร์ดบวกกับจั่วพร้อมกัน ใบไหนช่วยจั่วได้คือใช้ไปนะครับ
救いある罰、夢に罪あり、うつつに罰あり。心途絶えよ。
เขามีมาวินอีกตัวหนึ่ง ก็อันนี้ฆ่ายิงทิ้งไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผมจะกดเอากอบเบตเนาะ เพราะว่าเลือดผมมันเริ่มน้อยละ
塵も残さず奪うから。
ก็คือกดเอามาฮิวก่อน แล้วก็ลงเสานี้ทิ้งไว้นะครับ เพื่อรอเอาฮิว
天地は冷や
เขากิลนาริสมานะครับ เขามีใบยิง5ขึ้นมือไป1ใบ เราได้ถ้วยกลับมา
私を
แล้วเขายิง5ใส่เราเลยเทิร์นนี้
天地は
เพราะผมจะกินอริสส่วนนะครับ เพื่อฮิวกลับคืนมานะ turn นี้
救いを諦めません。
เพราะว่าเลือดเรามันน้อยมากๆ แล้วเราเคสเขา 5ด้วย
歓迎しましょう。
เราอยากรีบฮิวกลับมาก่อน
優しく。試練は続くわ。
แล้วก็อันนี้จั่วนะครับ เร่งจั่ว แล้วก็จั่วต่อ
解釈合ってるかな。
แล้วก็ฮิว เลือดกลับมา17ละ เริ่มอุ่นใจ โดยที่ amulet ใบนี้ยังไม่แตกด้วยนะครับ พอแตกได้ฮิวอีก4
試練は続くわ。
心途絶えよ。
神の存在証明。
เขาแปะเคสไม่หยุดเลย
最後まで。
เคสคือมี5ตลอด ก็ฮิวไปนะครับ
恋願え、破滅の歌声を。とっておきだよ。まだ足りない。
แล้วก็เอาลิเซน่าเลยนะครับ เพราะว่าลิเซน่าได้ไข่มาช่วยเราฮิวต่อ
テンポを上げる。友を
แล้วก็ไอตัวนี้มันได้บอร์ดอีก2ตัวนะ ก็เลยเล่นไปนี้นะครับ อ่ะ เรามีไลโอมาแล้ว ไลโอนี่คือสุดยอดเลย สุดยอดแห่ง combo เลยนะครับ ถ้าคุณเล่นโลน แล้วคุณมี mana พร้อมลงไลโอเนี่ย คือมันเก่งแบบคนละเรื่องกันเลย ไลโอมันเก่งอย่างนี้แหละ มันเก่งใน deck โลนนี่แหละนะครับ
続くよ。まだ足りない。
ได้เวลาครับไปเลยไลโอ
覆い隠す。一切を欺け。
แล้วก็เล่นเวทของมันเคลียร์บอร์ดไป ทีเนี้ยเราจะเล่นได้หมดมือเลยเห็นปะ จากการที่เราเล่นไลโอไปนะครับ มือเราจะเวอร์มาก
逃れるなかれ。
เขายิงมาต่อ แล้วเขาก็มาอีก
救いある。
ตั้งเซตไว้ยิงอีกนะครับ
テンポを上げる。
อันนี้ก็ลบเลือด4ไปตัวหนึ่ง
金
แล้วเราก็เล่นซีโร่ไป ซีโร่เลือดเยอะนะครับ
印象さ
เลือด6เลย
大樹の
แล้วก็เล่นใบนี้ต่อเลือด4 พอมันตายแล้วมันได้ใบฮิล1มาอีก
なぜ見失わないために。
อ่ะ บอร์ดเราแบบหนาแน่นเลยตอนนี้ แล้ว turn หน้าเราชนะเลยนะครับ
はしない。
เขาจบเราไม่ลงอ่ะ
潰しちゃおうね。
届かない。
Binding Light ไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเริ่ม turn มาจั่ว1ใบ ผมกดจบ turn จั่วอีก6
まだ足りない。
ชนะเลย
こういうこともあるわね。
ประมาณนี้ ก็เจอเฮเว่นก็จะเล่นง่ายหน่อย เพราะว่าเฮเว่น deck เขาช้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ deck เขาช้าต้นเกมบางทีเขาแพ้เราด้วยนะ อ่ะ เกมสุดท้ายนะครับ เกมสุดท้ายเนี่ยเจอกับมังกร ก็เจอกับมังกรเนี่ย ต้องบอกว่าต้องบุกต้นเกมมังกรให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราเน้นบุกต้นเกมใส่มังกรเพราะต้นเกมมังกรมันค่อนข้างอ่อนเนาะ turn 1ถึง
羽のうちうち妖精鏡。
turn 3อ่ะ เราพยายามบุกช่วง turn นั้นให้ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมก็เก็บโลนนะครับโลนขึ้นก็คือเก็บ
水遊びは得意なの。
ผมก็คอยลงเลยนะเพราะว่าผมอยากตีหน้าให้ได้นะครับ
灼熱も
แล้วก็เขาลงเฟรีนมาเราไม่มีหน้าที่ trade หน้าที่ trade คือหน้าที่เขานะครับเพราะงั้นเราตีหน้า
またいたずらしたの？
เราลงวันต่อ แล้วเราก็ตีหน้า แบบนี้เลย เขาต้องมา trade เราเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นมังกรที่มีศิลา
許してあげる。
ก็ลงมอนต่อเหมือนเดิมนะครับทีนี้เขา trade มา trade เราเหลือหนึ่งแล้วก็ fairy ไป trade คืน แค่นั้นนะครับแล้วก็ตีหน้าต่อ เขามีเมกาโลก้า มียิง
許してあげる。もっと
แต่ว่าเขา trade เราไม่หมดนะครับ
楽しむの。
แล้วเรา top deck โคตรสวยจังหวะนี้เขา deck เป็นเฟมาก็1-1-2ไปเลย
いきますよ。
แล้วก็อีโวตีหน้าด้วย
歓迎しましょう。
悪いことはダメなの。
เหลือ12แล้วแป๊บเดียว จังหวะนี้ถ้าเกิดแบบมีด้วงขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็สามารถแบบชนะได้แล้วนะ
遅い。
ขอแค่ได้ตีหน้าไปเรื่อยๆนะ
アジの斬撃。
เขาต้องมา trade เรา แล้วก็ต้อง trade หมดบอร์ด จังหวะนี้ผมลงลิลลี่ไปเพราะผมอยากจั่วนะครับเผื่อได้ damage มาเพิ่มนะ
命に許す。
ก็เลยลองจั่วดูก่อนนะครับ ได้เฟมาต่อ
何して
ก็ตั้งบอร์ดต่อเลย
いきますよ。
โอเชียนไรเดอร์มา
反響ありか。
แล้วก็ยิงเราต่อโดน 2-2 นะครับ แล้วเขาก็ต้องโวมาแต่ว่าเขาก็ trade ได้ไม่หมดนะเขา trade 4-6 เราไม่ได้นะครับ มี4 damage รอเข้าหน้าอยู่แล้วมี buff มาอีก
何して遊ぶ？
เรา top deck เฟ2 turn ติดนะครับ แล้วก็ลงเบลไปด้วยเพราะเราผมจะ buff เลย แล้วก็ buff board สวนไปเลยนะครับ แค่นี้เขาก็จะแพ้ละ เขายังมีเนปจูนต่อ
一打必滅。
この裁きが凪へといざ。
เนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดสังเกตดูดีๆเนี่ยประมาณ turn 6 turn 7เนี่ยก็คือมือเราจะหมดนะครับ มือเราจะหมดแบบเราไม่เหลืออะไรเล่นละ ประมาณนี้เลยช่วงประมาณ turn นี้แหละ
命と羽の
แต่ว่า turn นี้ผมยังไปต่อได้อีกหน่อยนึงนะกัน
妖精剣に
ยังตั้งบอร์ดต่อได้อีกหน่อยแล้วก็ยังเอา damage ซัดหน้าได้อยู่นะครับ
森の子をなせ。清き者のみがたどり着く。
ก็วัดกันที่บอร์ดนี้ถ้าเขาเคลียร์บอร์ดนี้ได้เราก็มีเหลือแค่ทางเลือกสุดท้ายละก็คือโลน แล้วเขาเคลียร์ได้จากฟีลีนนะครับ
灼熱も愛し絶対レード。
แต่ว่าเลือดเขาก็เหลือ5ละ
天すら
ก็รอโลนแล้วก็ขอ damage นิดหน่อย
まだまだ青い。
เคลียร์หมดบอร์ดเลยนะครับ
私が？
ก็ถึงเวลาแล้ว ก็อ่ะจั่วลุงมาอีกพอดีลุงไข่
妖精に果てはない。
ก็
思考
ลงโล้นไปเลยนะครับแล้วก็ลง
唯一
fairy ด้วย
となれ。
何して遊ぶ？
เห็นปะมันหมดมือพอดีเลยเนี่ย ประมาณเนี้ยช่วง turn ประมาณนี้เนี่ยประมาณ turn 7 turn 8มือเราจะหมดนะครับ
流星主頂点に立て。
แล้วอย่างหนึ่งที่เราอยากเล่นโล้นช่วง turn หลังๆ เพราะว่าถ้าเราจั่วโดนไลโอเนี่ยเราอยากเล่นไลโอมากๆนะครับ ไลโอคือท่าโกงของ deck นี้ เพราะงั้นเราอยากเล่นโล้นแล้วเราจั่วโดนไลโอนะครับเราได้เล่นไลโอด้วยนะเราไม่อยากทิ้งไลโอไปฟรีๆนะครับ
その強さ。
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ deck Tempo Forest นะครับ ที่ใส่มาเจล่าเบนนะครับ ที่ผมมองว่า deck มันเล่นได้แล้วก็สนุกอยู่นะ ถ้าใครชอบเล่น deck ประมาณนี้ชอบเล่น deck บุกก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ เพราะว่าเขียวต้องบอกว่า deck Forest ตอนนี้มีทุกสไตล์เลย จะเป็น combo จะเป็น aggro tempo หรือว่าจะเป็น control นะครับ เขียวตอนนี้มีทุกสไตล์ให้เล่นเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าใครชอบ deck บุกก็แนะนำเป็น deck นี้ไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ